สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ กับมินนัทวีรนุชกิติพรเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมินอยู่ที่ทะเลสาบสงขลาแล้วก็สะพานตินนสุรานนท์ในจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาแน่นอน แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นแล้วก็จะเป็นใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
หากในวันนั้นคุณยังทำไม่ได้ เลี้ยวมองหนทางจะขวาหรือจะซ้ายหรือมุ่งตรงไปที่ไหนดี หันมาทางนี้ที่ดีเน็ตเวิร์ค พร้อมพาคุณได้ก้าวไปหันมาทาง
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณณัฐพงษ์แล้วก็คุณพัชรีโนรดีนะคะ ซึ่งก็เป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นเกษตรกรคนที่ปลูกยางพารานะคะ แล้วก็เป็นแหล่งรับซื้อยางพาราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นถามเลยว่าพื้นที่ที่ปลูกยางพาราเนี่ยจำนวนเท่าไหร่คะ
ที่ที่ตรงนี้ครับ
ค่ะใช่
ตรงนี้สี่ไร่ครับ
สี่ไร่
ครับ
แล้วปลูกมานานหรือยังคะ
ปลูกมาประมาณตั้งแต่เริ่มปลูกก็ประมาณสิบสิบสองปีนะครับ
สิบสองปีคือ
ราคาเป็นล้านไว้อยู่ยังสบาย อยากมีเงินทองมากพอ เพียงพอให้ใช้จ่ายไม่ต้องวุ่นวายกังวลเหมือนวันนี้ หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์
คุณผู้ชมคะเสียดายจังเลยตอนนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยต้องมานั่งคุยกันในนี้นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราได้เห็นผลผลิตแล้วก็คือน้ำยาง แล้วก็เห็นว่ามันมีผลผลิตที่ดีดีเลยใช่ไหมคะตอนนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหามาก่อนปัญหาอะไรคะ
หน้ายางไตนึ่งครับแต่ก่อนมันมี
ลักษณะมันเป็นยังไง
มัน มันจะ มันจะแห้งหน้ายางพอกรีดกรีดต้นยางมันไม่มีน้ำยางออกครับ
ค่ะ
เลยต้องหยุดทิ้งมันไปนะครับต้น
ก็คือทิ้งต้นไปเลยหรือยังไงคะก็คือว่าคือเราปลูกมาแล้ว
ครับครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเรากรีดไม่ออกน้ำไม่ออกเลย
กรีดกรีดไม่ออกครับไม่มีน้ำยางออก
มันเป็นเพราะอะไรอะคะรู้ไหม
มันเป็นพวก ไอ้ รากมันดูดน้ำไม่ดูดน้ำยางมาไม่ได้ครับน้ำเลี้ยงลำต้นมันไม่มีมันก็เลยตาย
อืมก็คือว่ารากมันไม่ดีเกี่ยวกับดินไหมคะอย่างนี้
ครับ เกี่ยวกับดินครับผมว่า
หรอเพราะเพราะว่าอะไรอะคะดินนี่คือมีการ
มันมัน
ทำมันเยอะแล้วหรือว่ามีการยังไง
ครับหลายครั้งทำเปลี่ยนมามันก็ไม่มี มันไม่มีไอ้ธาตุของดินมัน
ก็คือไม่มีสารอาหาร
ครับ
เหมือนกับว่าขาดปุ๋ยอะค่ะ
ขาดปุ๋ยครับ
อ๋อแล้วแล้วก่อนหน้านี้เรามีการแก้ปัญหายังไงบ้าง
ก็มาเริ่มมาใช้ บานเย็นนะครับมันมันก็ดีขึ้นมันก็สักพักมันก็มีน้ำยางออกมาใหม่ขึ้น
อืมตอนนั้นเราเจอกับปัญหาโรคยางตายนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผลผลิตเป็นยังไง
ก็น้ำ ปริมาณน้ำยางก็น้อยค่ะ
น้อย
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็น น้ำยางก็จะเพิ่มมากขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นค่ะ
อือฮึ
ขณะที่กรีดหน้ายางก็จะนิ่มกว่า
อืม
ก็รู้สึกว่าดี ดีขึ้นเยอะค่ะ
ก็คือว่าตอนที่เป็นโรคโรคหน้ายางตายนึ่งเนี่ยค่ะคือกรีดก็มีบ้างแต่ว่าได้น้อยใช่ไหมคะ
ครับน้อยมากมันมี แทบจะไม่มีเลยก็ได้ว่าได้ครับครับ
แทบจะไม่มีเลยก็คืออย่างนี้คือเป็นบางต้นใช่ไหมบางต้นก็มีบางต้นก็ไม่มีเลยใ
เป็นบางต้นครับ ครับ
ค่ะ
ช่ไหมคะพอเราเจอปัญหาแล้วเราก็คิดว่าน้ำยางมันไม่ได้แล้วเราทำยังไง
ครับ ก็มาใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นนะครับ
ค่ะ
ไป ก็บอกพ่นตามลำต้นบ้างราดน้ำดินบ้าง
อืม
น้ำรากมันก็ ทิ้งไว้สักพักก็ดีขึ้น
ค่ะ
ออกมาปกติเหมือนเดิม
แล้วเราก่อนหน้านี้คือเรารู้มาจากเพื่อนเกษตรกรเรารู้
ครับเขา
ใช่ค่ะ
ไหมว่าไอ้ไอ้ที่เราใช้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องอะไร
ก็ลองดูครับ
ลองดูก่อน
<laughs> ครับเขาบอกหน้าตายนึ่งมันจะหายก็ลองลองมาใช้ดู
อืม ค่ะ
มันก็ดีขึ้นได้ผลจริงครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะใช้อันนี้เรามีการใช้อย่างอื่นมาก่อนไหมคะ
ก็ใส่ปุ๋ยปกติไม่ได้ใช้สารอะไรครับ
อ่าแต่ก็คือว่ายังไม่ดีขึ้น
ครับ
ก็เลยลองมาใช้บ้างอ่ะไหนๆก็ลองแล้วลอง
ครับลองมาใช้ ครับ
ใช่ค่ะ
มั่ง พอลองเสร็จก็ดี
ได้ผล
มันได้ผลดีขึ้น
ได้ผลได้ผลนี่คือ ประมาณกันยังไงคะ อาทิตย์หนึ่งหรือว่ายังไงบ้าง
สักทิ้งประมาณนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ก็ลองลองกรีดมันดูอีกว่ามันจะออกมาไหมก็ออกมา
ก็คือจากการที่เราใช้เนี่ยก็คือยังเป็นลำต้นเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
เริ่มต้นเดิมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีมาดูแลมาดูแลอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ในในลำต้นเดิมพอเรามากรีดอีกครั้งหนึ่งว่ายังไงคะผลผลิต
ก็คือมีน้ำยางออก
อ่าเราตอนนั้นรู้สึกแปลกใจไหมว่าเอ้ยอะไรเนี่ยออกได้ไง
ก็จากที่ข่าวลือมันก็เป็นเรื่องจริง <laughs> ใช่ๆ
เออเราก็เออก็ก็ดีใจขึ้นมาเนาะพอเจอปัญหาแล้วเออเราได้น้ำยาง
ค่ะ
ค่ะ แล้วคือยังไงคะน้ำยางมันเป็นยังไงลักษณะต้นเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ต้นมันคือมันสมบูรณ์ขึ้น
อืม
ใบก็ดกดำขึ้นนะครับ
ค่ะ
ดูก็
แล้วก็น้ำยางล่ะคะ
น้ำยางก็ออกออกมากขึ้น
อ่าแล้วหลังจากมาใช้นานไหมคะกี่เดือนถึงเดือนไหมพอเราหาวิธีมาอะไรเงี้ยถึง
ไม่ไม่ไม่ถึงเดือนครับ
อ๋อไม่ถึงเดือนแสดงว่าเราพอเจอปัญหาเราก็หาวิธีแก้ไขเลยใช่ไหมคะก็คือไม่ถึงเดือน
ครับ ครับ
แล้วผลผลิตตอนนี้กับตอนนั้นต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะครับ
เยอะยังไงคะ
ก็ตอนนี้ตอนนั้นมันออกมาไม่น้ำยางทุกต้นมันก็ไม่มากครับเดี๋ยวนี้มันออกมาเยอะประมาณสัก
อืม
ไร่หนึ่งผมว่า แต่แต่ก่อนออกประมาณเจ็ดกิโลนะมันก็เป็นสิบสิบ
อ่า
สิบกว่า
อ๋อก็คือว่าเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับเยอะขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางก็ดีขึ้น
แล้วแล้ว ทั้งหมดเนี่ยพอเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษาหมด โรคนี้หายไปเลยไหมคะ
หายครับหายไปเลย
หายทุกต้นเลยเหรอ
ทุกต้นเลยครับ
เหรอคะแล้วมีคนที่ใช้สารปรับสภาพดินเหมือนเราไหมคะละแวกนี้พอเรารับซื้อเนี่ยเราได้มีการเปรียบเทียบไหมว่า
มีครับ ลูกค้าที่มาขายน้ำยางนะครับก็บอกเขาว่าเออของเราใช้นี่นะเขาก็เห็นก็เอาไปใช้กันเยอะเหมือนกันครับแต่นี้
อา ปกติเขาใช้มาก่อนหน้าเราหรือว่าเขามาถามจากเราไปคะ
มาถามจากเรา
ถามจากเราเพราะเห็นว่าคุณภาพน้ำยางเราหรือเปล่า
ครับ พอครับพอเขาเห็นมาเขาก็ถามว่าทำไมยางยางถึงออกเนี่ยครับก็บอกเขาว่าใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นเนี่ยปรับสภาพดิน
เออเราก็แนะนำ ค่ะสวนของคุณพี่เนี่ยนอกจากจะปลูกเองก็ยังเป็นจุดรับซื้อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอเราเป็นจุดรับซื้อเนี่ยเรามีการเปรียบเทียบไหมคะว่า สวนอื่นอาจจะไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินสวนอื่นบางสวนก็ใช้อะไรเงี้ยเรามีการเปรียบเทียบไหมว่าคุณภาพยางมันแตกต่างกันยังไง
ใช่ครับ คือเปรียบเทียบครับมันคนที่เอาไปใช้เขามาขายน้ำยางเปอร์เซ็นต์ยางเขาก็ดีขึ้นยางเขาจะมากขึ้นเพราะเรารู้อยู่ว่าวันนี้เขาน้ำยางเขากี่กิโลใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
พอวันหลังเขาไปใช้มันก็เริ่มออกมามากๆขึ้นพอได้คุยกันนั่งคุยกัน
อ๋อ ก็เลยนั่งคุยกันก็ได้เห็นถึงความแตกต่างใช่ไหมคะ
ครับ คนที่ไม่ใช้มันก็ปกติออกมันไม่มันไม่ได้เพิ่มครับ
อาเอาพี่พุทธดีพูดมาคนเราเราเห็นไหมว่าความแตกต่างมันแตกต่างกันเยอะไหม
ก็ เกิดการเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะลูกค้าก็เออทำไมของเจ้าเมื่อกี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์เขาเยอะ
อืมอืม อ่า
อ่าถึงเราเป็นผู้ซื้อเราก็แนะนำไปว่าจะ
เหมือนเราก็พอเราเจอว่ามันดีเราก็แนะนำอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าอยากจะมีบ้าน ราคาเป็นล้านไว้อยู่อย่างสบาย อยากมีเงินทองมากพอ เพียงพอให้ใช้จ่ายไม่ต้องวุ่นวายกังวลเหมือนวัน
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่จุดรับซื้อน้ำยางของคุณณัฐพงษ์แล้วก็คุณพัชรีนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับคุณณัฐพงษ์ก่อนนะคะ คุณพี่ณัฐคะหลังจากที่เราได้น้ำยางมาเรามาทำยังไง
ครับ นะครับเราก็รับน้ำยางเราก็มาคืนชั่งกิโลครับว่า
ก็คือพอได้น้ำยางมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ก็เทใส่ใช่ไหมคะอ่า
ชั่ง ครับ ชั่งกิโลว่าของเขาได้มาน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
อ่า น้ำหนักเท่าไหร่ สมมุติ
ครับสมมติ
สมมุตินะคะคุณผู้ชม
อ่าครับ
น้ำยางขนาดนี้กรีดประมาณกี่ต้นนะคะพี่
น้ำยางขนาดนี้ประมาณสักร้อยต้นประมาณร้อยต้นครับ
หนึ่งร้อยต้นอืม
ครับ
ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองกิโลครับอ่า
ยี่สิบสองกิโลค่ะ หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักแล้ว
แล้วก็ตักน้ำยางไปทำเปอร์เซ็นต์คือ
อ่า
คือดูว่ายางนี้มีได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
เขาก็ชั่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็มาส่งต่อให้คุณพัชรีอีกทีนึง
ตัก เก้า เก้าครับตักเก้าสิบเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือตักประมาณเท่าไหร่
จุดแปดห้าค่ะ
จุดแปดห้า แต่เกินได้นิดนึงใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราขาดทุน
ไม่ได้เลย อ๋อ ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน <laughs> เกินไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็ใส่ในตู้อบ
ค่ะ
สามนาที
สามนาที
ค่ะ
เอ่อสามนาทีนี่คือมันเป็นเวลาที่เราวัด
นี่เลย
อบ
มาแล้วหรือยังไงคะ ถ้าเกินสาม
ก็
เกินสามได้ไหม น้อยกว่าสามได้ไหม
มันก็จะแห้งไปอะค่ะ
คือ
แล้วก็
อ๋อ
ถ้าเราใช้
เปอร์เซ็นต์ก็
เวลานานมันก็ไอ้ยางมันจะแห้งไปครับของก็จะมีเปอร์เซ็นต์คือ
อ๋อแต่ถ้าน้อยก็ไม่พอดี
มัน ไม่พอดีครับ
อ่า ก็ประมาณสามนาทีเรา
ครับประมาณคือประมาณสามนาที
กะไว้แล้วมันพอดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า ตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาเข้าไปอบในไมโครเวฟสามนาทีเสร็จแล้วก็เอาออกมา
ค่ะ
แล้วก็
ให้ให้มันเย็นแป๊บนึงค่ะ
อ่า อืม ก็คือม้วนๆ
ใช่ ต้องต้องต้องให้สะอาดเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าเขาเปอร์เซ็นต์เขาขาดอะค่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าเราใส่ไปเท่าไหร่เราต้องกิ้งให้มัน
ใช่ใช่ค่ะ
หมด
ให้เกลี้ยงให้หมดถ้วยเลยค่ะ แล้วก็จะเอาเข้าไปชั่ง
ชั่งอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ เพื่อว่าจะดูเปอร์เซ็นต์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนเข้าไปมัน ศูนย์จุดหก
ศูนย์
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดแปด
แปดห้า
อ่า ศูนย์จุดแปดห้า
อันนี้ได้สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะเดี๋ยวนี้สามสิบ
ปกติของเราก็ประมาณนี้ป่ะคะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบห้า นี่คือหลังจากที่เรามีการปรับสภาพดินแล้วก็ต้นยางพาราเราดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
คุณพี่
ใช่ครับ
ค่ะ
หลังก่อนหน้านี้อะคะดีไหมคะคุณภาพที่เราเอามาวัดอย่างเงี้ยดีไหม
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็
ก็ดีขึ้นมาเยอะเนาะ
ดีขึ้นมาเยอะค่ะ ก็ราคาก็จะเปลี่ยน
อืม ค่ะ
แล้วเงินที่ได้แต่ละวันมันก็จะเพิ่มขึ้นก็หลายเป็นเป็นร้อยสองร้อยอยู่อะค่ะ
อ่า ค่ะก็เพิ่มขึ้นเยอะเพราะวันวันหนึ่งนี่เราทำประมาณประมาณกี่กิโล
ใช่
ของผมประมาณร้อยร้อยกิโล
ร้อยกิโล
ครับ
ถ้าคิดเป็นเงินแล้วประมาณวันละเท่าไหร่คะ
ประมาณวันหนึ่งสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทโหวันละสองพันกว่าบาท
อ๋อ
หลักการคำนวณคือเราได้มาเอ่อน้ำหนักสามสิบสามแล้วเราต้องเอามา
ได้ได้ ได้เปอร์เซ็นต์ยางใช่ไหมคะแล้วก็มา
ได้เปอร์เซ็นต์สามสิบสามใช่
คูณกับน้ำหนักยางที่ซื้อเนี่ย
คูณกับน้ำหนัก
อืมก็คือคูณเมื่อกี้ที่เราวัดมาใช่ไหมชั่งมาอ่า
ครับ
ใช่ก็จะเป็นยางแห้ง
คูณกัน ค่ะ
ได้ยางแห้งแล้วก็คูณกับราคาที่เราซื้อในแต่ละเกรดที่ตั้งไว้อะค่ะ
อืม อ๋ออันนี้ก็คืออีกเกรดหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วก็จะเป็นเงินที่ลูกค้าได้ไปในแต่ละครั้ง
อืมอันนี้คือเรายังไม่รวมกำไรของเราใช่ไหม
ไม่ ไม่
<laughs>
ของเราต้องไปส่งแล้วก็
<laughs>
วันหลังจะรู้
อ่า อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอน
ใช่
ครับ
ในการรับซื้อยาง
ครับ
ๆๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะหลังจากที่เรารับซื้อเสร็จแล้วเราก็ต้องเป็นขั้นตอนของการไปส่งโรงงานใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนที่เราจะไปส่งโรงงานพอเราไปถึงโรงงานเนี่ยโรงงานมีการชั่งใหม่ไหม
ไปส่งครับ ช่างใหม่ครับ
อืมยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
เขาก็ ผมจะถ่ายออกจากที่ใส่น้ำยางก็ เขาก็ไปชั่งใหม่ทีนี้ว่าได้กี่กิโลแล้วก็ก็ทำแบบแบบนี้เหมือนกันครับ
อือฮึ จะทำแบบนี้เหมือนกันแล้วน้ำหนักที่จากโรงงานกับของเรานี่ต่างกันเยอะไหม
ครับ ต่างกันครับ
ต่าง นิดนึงหรือว่ายัง
นิดนึงนิดนึงครับ
ก็คือบวกลบนิดนึงไม่ต่างกันมาก
ครับ ไม่มากไม่มากครับ
เออก็พอใจไหมราคานี้
ก็ พอใจครับ
พอใจ
<laughs> ถ้าเกิดราคาดีกว่านี้มันก็ดีขึ้นครับ
อ่าแต่ว่าคือตอนนี้ก็คือพอใจจากเดิม
ยางตัวนี้ยัง ยางมันถูก
ตอนนี้ยังถูกใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ แต่น้ำยางมันก็ คือพอมาใช้ ตัวนี้มันก็น้ำยางก็ดีขึ้นนะครับ
อือฮึหลังจากที่เราเจอปัญหาเราก็มาปรับการบำรุงมันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะอืม
มันออกมากขึ้น ครับ มันก็ดีขึ้น ยางออกขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เงินก็ได้มากขึ้น
เออ <laughs> อันนี้ชอบเลยใช่ไหมคะค่ะคุณนัทกับคุณพัชรีมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านมั่งเผื่อว่าดูแล้วโอ้โหที่นี่ได้กำไรเยอะมากเลยอยากจะทำตามฝากหน่อยค่ะ
<laughs>
ก็
เอาคุณคุณพัชรีก่อนก็ได้
<chuckles> ก็หลังจากที่มีพี่ พี่ชายมาแนะนำให้ใช้
ค่ะ
เอ่อ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ชื่อสารบานเย็นค่ะ
อ่า
ก็เปอร์เซ็นต์ยางก็จะดีขึ้นจาก สามสิบ ตอนนี้ก็จะได้ไปประมาณ สามสิบห้า ค่ะ
อืม
น้ำยางก็ออกมากขึ้น
ก็ ค่ะ
อ่า
มันก็ดี
หน้ายางก็จะนิ่มขณะที่กรีดยางค่ะ แล้วก็เงินที่ได้แต่ละวันก็เพิ่มขึ้น ก็อยากจะให้พี่น้องที่
อ่า
ที่มีเป็นชาวเกษตรกรสวนยางนะคะ มา มาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เห็นผลนะคะ หลังจากที่ใช้มาแล้ว สอง ปีก็
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าที่มาขายน้ำยางของที่กุ ที่ ที่ ที่นี่นะคะ ก็ใช้กันอยู่หลาย หลาย หลายเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าก็ดีอะค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำให้คนอื่นเนี่ยมาใช้ด้วย
อ่าแล้วคุณพี่นัทบ้างอะคะ
ครับมันก็มาทุกคนที่มาก็ได้น้ำยางเพิ่มขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสใครมีโอกาสได้ใช้ บานเย็นก็ลองใช้ดูครับ
ลองดู
ลองดูก่อนเผื่อจะมีโอกาสเหมือนกันครับ
ค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นัทแล้วก็พี่พัชรีมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกยางแล้วก็การรับซื้อหน้ายางค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ